ท่านผู้ชมนะคะที่กำลังชมรายการอยู่ขณะนี้นะคะสำหรับใครที่อยากลงทุนในกองทุนต่างประเทศค่ะก็จะทราบดีนะคะว่ามันมีพัฒนาการที่ให้เราเลือกหลากหลายรูปแบบของกองทุนต่างประเทศมากยิ่งขึ้นนะคะซึ่งวันนี้ค่ะเรามีพี่เสกมาร่วมพูดคุยกันในประเด็นนี้ค่ะสวัสดีค่ะพี่เสก
สวัสดีครับออมครับ
พี่เสกคะอยากให้เริ่มเล่าตั้งแต่แรกเลยดีกว่าค่ะว่าพัฒนาการในการลงทุนกองทุนต่างประเทศหรือว่า FIF เองนะคะมันมีรูปแบบแบบไหนบ้างคะ
คือกอง FIF เนี่ยนะครับแต่ก่อนเองเนี่ยเราไม่สามารถจะตั้งกองแล้วก็ไปลงทุนได้อย่างอิสระอย่างปัจจุบันนะครับเนื่องจากว่าช่วงหนึ่งเนี่ยมันมีการควบคุมเรื่องการไหลเข้าไหลออกของเงินนะครับก็จะมีธนาคารแห่งประเทศไทยหรือว่าแบงก์ชาตินี่แหละจะเป็นคนคอยกำหนดว่าตอนนี้จะเปิดรูมให้สามารถนำเงินออกไปลงทุนในต่างประเทศผ่านรูปแบบกองทุนรวมหรือว่าผ่านช่องทางอะไรไหนๆได้บ้างนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อเสถียรภาพทางการเงินดีขึ้นนะครับแล้วก็ข้อมูลต่างๆมันสะท้อนถึงเรื่องของโอกาสทางการลงทุนต่างๆพวกนี้การเปิดให้การนำเงินจากประเทศไทยไปลงทุนผ่านไปลงทุนในต่างประเทศผ่านกองทุน
ค่ะ
FIF เนี่ยก็มีเยอะขึ้นจนปัจจุบันก็เป็นอิสระอย่างที่เราทราบกันนะครับ ถ้าย้อนกลับไปในช่วงแรกของช่วงที่การตั้ง
ค่ะ
FIF เนี่ยมันจะมีรูปแบบหลักๆอยู่รูปแบบเดียวก็คือว่าการที่เราไปเลือกกองทุนต่างประเทศสักกองหนึ่งที่เราว่าอันเนี้ยเป็นกองที่ดีนะกองที่น่าสนใจแล้วเราก็ตั้งกองทุนไทยแล้วระดมเงินแล้วก็ไปลงทุนที่เป็นลักษณะของ feeder fund ก็คือมีเงินเท่าไหร่ในกองก็คือ feed ไปลงกองนี้กองเดียวนะครับรูปแบบของกอง FIF ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้ครับ
ค่ะซึ่งปัจจุบันเองนะคะก็อย่างที่ทราบว่ามันไม่ได้มีแค่ feeder fund แล้วนะคะพี่เสกคราวนี้เนี่ยอะไรที่มันเป็นรูปแบบที่หลากหลายที่พัฒนาเพิ่มขึ้นมาบ้างนะคะ
คือในช่วงแรกของ FIF ที่เราเป็น feeder fund ใช่ไหมครับมันก็จะมีการลงทุนตอนนั้นมันก็จะมีอะไรไม่เยอะหรอกก็คือว่าอยากไปลงที่ไหนล่ะอยากไปลงที่ประเทศญี่ปุ่นก็ตั้งกองหากองญี่ปุ่นแล้วก็ไป feed ลงไปลงอเมริกาก็ feed ลงหรือว่าเป็นภูมิภาคเป็นยุโรปอย่างนี้หรือเป็นเอเชียก็จะหากองที่คิดว่าน่าสนใจแล้วก็เอาเงินเนี่ย feed ลงไปตั้งกองไทยแล้ว feed ลงใช่ไหมครับหลังจากนั้นเนี่ยรูปแบบของการลงทุนมันก็เป็นลักษณะของธีมการลงทุนมากขึ้นธีมการลงทุนก็คืออาจจะไม่ได้บอกว่าเป็นประเทศไหนภูมิภาคไหนแล้วนะครับ
ค่ะ
อาจจะเป็นลักษณะของกลุ่มเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพนะครับ Healthcare อย่าง B Care ของกองทุนบัวหลวงก็เป็นกองแรกที่เป็นเรื่องของธีมแล้วก็เป็นธีม Healthcare ตั้งแต่ปี 5051 สมัยนู้นนะครับ10 กว่าปีแล้ว
ค่ะ
ก็เป็นลักษณะแบบนี้ปัจจุบันเราจะเห็นกองที่มีลักษณะของธีมการลงทุนเยอะขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นพัฒนาการต่อมาทีนี้เมื่อกี้ออมถามถึงว่ารูปแบบเราแล้วมันมีอะไรบ้างนอกจาก Feeder Fund ใช่ไหมครับแรกๆช่วงแรกที่แบงก์ชาติปล่อยให้ไปเนี่ยนะครับมีอยู่ 4-5 บลจ.ที่ตั้งก็มีบางบลจ.เขาตั้งเป็นรูปแบบอีกรูปแบบหนึ่งนะครับก็คือไม่ได้เป็น feed ลงกองเดียวแต่เป็น Fund of Funds ก็คือหมายถึงว่าลงกองทุนต่างประเทศนี่แหละ
ค่ะ
เพราะว่าสมัยนั้นเนี่ยยังยากที่ผู้จัดการกองทุนไทยจะไปศึกษาหาข้อมูลแล้วก็ลงทุนเองในหุ้นต่างประเทศ หรือว่าตราสารต่างประเทศเป็นตัวตัวนะครับ รวมทั้งเรื่องของระบบ transaction ระบบโอนเงินต้นทุนการทำธุรกรรมต่างๆ มันสูง การเป็น feed ลงกองเนี่ยมันง่ายสุด เยอะที่สุดคือ feeder fund คือลงกองเดียวเลย รองลงมาก็คือเป็น funds of funds ก็คือลงหลาย ๆ กองนะครับ ลงหลาย ๆ กองก็อาจจะเป็นลักษณะธีมเดียวกัน หรือว่าแล้วแต่ผู้จัดการกองทุนจะเลือกมาดีไซน์มาล่ะ อาจจะเป็นกอง develop market หรือ emerging market แล้วก็ลงหลาย ๆ กองอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ต่อมาเนี่ยเมื่อเทคโนโลยีมันดีขึ้นครับออมข้อมูลข่าวสารต่างๆ
ค่ะ
มาหลายบาทมาเยอะมากขึ้นเนี่ยผู้จัดการกองทุนไทยเองก็เริ่มมีความรู้มีความสามารถในการที่จะลงทุนเป็นตัวตัวมากขึ้นนะครับ ก็จะมีลักษณะของการลงทุนอีกแบบหนึ่งคือแทนที่จะลงผ่านกอง คราวนี้ ก็ลงผ่านหุ้น พูดง่ายๆคือตั้งกองไปลงในต่างประเทศ แต่ว่าเป็นกองที่ซื้อหุ้นโดยตรงเป็นตัวตัวเลยนะครับ อันนี้เราไม่นับตราสารหนี้ ถ้าเป็นตราสารหนี้เนี่ยผู้ลงทุนจะคุ้นเคยกับกองที่เป็นลักษณะของ term fund คือกองที่ขายแบบมีกำหนดระยะเวลา 3 เดือน 6 เดือนนะครับอันนั้นเนี่ยก็ไปลงเป็นตราสารหนี้ต่างประเทศโดยตรงเลย
ค่ะ
อาจจะเป็นเงินฝากของสถาบันการเงินต่างประเทศ หรือว่าของ พวกเงิน เกี่ยวกับพวกของหุ้นกู้ หรือว่าพันธบัตรของต่างประเทศที่เป็นของภาครัฐอย่างเงี้ยก็เป็น fund of fund ที่เป็นลงตรงแบบเดียวกัน แต่ว่าในแง่ของหุ้นเนี่ยมันเพิ่งจะมีในช่วงหลังๆนะครับ มันก็จะมีลักษณะของกองที่ไปลงหุ้นโดยตรง อย่างของบัวหลวงเองเราก็มี B อาเซียนที่ไปลงหุ้นในภูมิภาคเราโดยตรงมากขึ้นอย่างนี้เป็นต้นนะครับ จนสุดท้ายครับออม มันมาถึงพัฒนาการที่ไปไกลขึ้นเรื่อยๆ คือคราวนี้ฉันไม่ระบุแล้วหรอว่าฉันจะลงหุ้นเป็นตัวตัวหรือว่าฉันจะลงเป็นกอง แต่ฉันดีไซน์ความหลากหลายให้เยอะขึ้น ก็คือว่าจะลงกองก็ได้ลงหุ้นก็ได้เพียงแต่กำหนดกรอบนโยบายหรือไอเดียความคิดว่า story อะไรที่มันจะมานะครับ รูปแบบไหนที่มันน่าสนใจ แล้วก็บอกนักลงทุนว่าฉันจะตั้งกองแบบนี้แหละ แต่รูปแบบการลงนะอาจจะไม่ได้กำหนดว่าเป็นหุ้นรายตัว หรือเป็น feeder fund เป็น fund of fund เท่านั้นนะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับผู้จัดการกองทุนมองแล้วก็จังหวะแล้วก็โอกาสครับ
ค่ะด้วยความเปิดกว้างที่มีมากขึ้นแล้วก็ข้อมูลที่ผู้จัดการกองทุนมีเพิ่มสูงขึ้นความรู้ความเชี่ยวชาญในการเลือกลงทุนในต่างประเทศได้เองมันเลยทำให้มีการพัฒนาการที่ดียิ่งขึ้นคราวนี้พี่เสกเชื่อว่านักลงทุนน่าจะเริ่มสนใจเข้ามาอีกนิดแล้ว ถามเพิ่มเติมเลยดีกว่าว่าแล้วในเรื่องของข้อดีที่มันแตกต่างจากการลงทุนแบบ feeder fund อย่างเดียวหลายๆกองหลายๆรูปแบบที่มันพัฒนามาเนี่ยค่ะมันมีข้อดียังไงบ้างคะ
คืออย่างแรกนะครับคือทุกวันนี้เรื่องของการลงทุนมันไปเปิดกว้างมากนะครับแล้วมันก็มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงเร็วเยอะต้องบอกว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของพัฒนาการที่ดีขึ้นนะครับทำให้ผู้จัดการกองทุนเนี่ยเขาสามารถทำอะไรได้เยอะขึ้นเรื่องของต้นทุนค่าใช้จ่ายการทำธุรกรรมการฝากเงินหรือว่าฝากทรัพย์สินในต่างประเทศเรื่องค่าธรรมเนียมต่างๆพวกนี้มันลดลงผู้จัดการกองทุนที่มีข้อมูลเยอะขึ้นเขาก็สามารถที่จะเลือกแล้วก็ดีไซน์กองให้เยอะขึ้นตามนโยบายหรือว่าเจตนารมณ์หลักที่เขาอยากจะตั้งกองมากขึ้นคือข้อจำกัดเรื่องของระบบวิธีการเนี่ยมันลดลงนะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆ อย่างเช่น B Future ของเราอย่างนี้เป็นต้น ก็เป็นกองที่บอกเน้นลงทุนเพื่อคนในยุคใหม่ที่ชีวิตจะก้าวไปข้างหน้าใช่ไหมครับ ด้วยธีมของเรื่องของ AI เรื่องของ FinTech อะไรพวกเนี้ยก็ดีไซน์ออกมา แล้วถึงเวลาหลังบ้านเนี่ยผู้จัดการเขาจะไปเลือกเองว่าตอนนี้เขาจะลงกองหรือเขาจะซื้อหุ้นเป็นตัวตัวเพิ่มนะอะไรนะอย่างนี้เป็นต้นนะครับ มันก็เป็นข้อดีที่ทำให้ผู้ลงทุนได้โอกาสของการลงทุนใหม่ๆ
ค่ะ
เพิ่มขึ้นแล้วก็เยอะขึ้นโดยไม่ติดเรื่องข้อจำกัดว่าจะต้องเป็นเรื่องกองเท่านั้นหรืออะไรเท่านั้นครับ
พี่เสกขาสุดท้ายแล้วคืออยากให้พี่เสกยกตัวอย่างนิดนึงค่ะว่าสำหรับการเปิดกว้างที่มันมีมากยิ่งขึ้นเนี่ยนะคะกองทุนที่น่าสนใจที่มันมีการเปิดกว้างการลงทุนเพิ่มมากขึ้นเนี่ยค่ะมันคืออะไรคะพี่เสก
พี่ขอยกตัวอย่างที่บัวหลวงหุ้นจีนเลยนะครับ B จีน EQ ของเรานี่แหละเป็นกองทุนที่ชัดมากว่าเป็นลักษณะของรูปแบบของการจัดตั้งกองในรูปแบบใหม่ คือกองนี้ไม่ได้เป็น feeder fund กองนี้ไม่ได้เป็น fund of funds นะครับแล้วกองนี้ก็ไม่ได้ระบุว่าฉันจะซื้อหุ้นอย่างเดียวเท่านั้น หรือว่าซื้อกองอย่างเดียวเท่านั้น คือเป็นกองที่บอกเลยว่าฉันจะลงทุนในตลาดจีนนะ แล้วจีนเนี่ยมันมีความกว้างและมีความลึกของตลาดเยอะ ความกว้างก็คือว่ามันมีตลาดที่หลากหลาย ทรัพย์สินเนี่ยมันมีเยอะมาก หุ้นเนี่ยก็มีจำนวนมากนะครับ โดยตลาดเซี่ยงไฮ้เซินเจิ้น หรือยังมีหุ้นที่ไป list อยู่ในตลาดฮ่องกง หรือว่าเอาไป list อยู่ที่ตลาดอเมริกาอย่างนี้เป็นต้น ก็ไม่ต้องไปกำหนดกรอบครับ ว่าจะต้องลงกองไหนที่ลงเฉพาะ A share S share อะไรยังไง เรามองว่าเราจะหาประโยชน์จากการลงทุนในหุ้นที่ทำธุรกิจหรือเกี่ยวข้องกับประเทศจีนอย่างเงี้ย เราก็กำหนดมาเป็น B จีน EQ แล้วเราเองผู้จัดการกองทุนเราก็เลือก แต่ถามว่าเอ๊ะเราเลือกเองอย่างเงี้ยเรากลัวหรือเปล่าที่ข้อมูลต่างๆเนี่ยเราจะรู้ไม่เท่ากับผู้จัดการต่างประเทศหรือผู้จัดการในพื้นที่ที่เขาดูแลตรงนั้นโดยตรง เราก็บอกว่าเราดีไซน์ที่เป็นลักษณะของการมี partner นะครับก็คือ outsource fund manager ของ Alliance ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของการลงทุนในหุ้นจีนมากๆนะครับ แล้วก็มีทั้งกองที่มันเป็น All China A Share เพราะฉะนั้นเราดีไซน์แบบนี้อิสระหรือข้อเรามีอิสระมากขึ้นข้อจำกัดเราน้อย เราก็ดูว่าอะไรที่เหมาะสมนะครับ เราไม่จำเป็นว่าต้องไปเลือกหุ้นเป็นตัวตัวเท่านั้นใน B จีนเราก็เลยเลือกใน Alliance ตัว 2 ตัวด้วยกันก็คือ All China กับ A Share นะครับซึ่งเป็นส่วนที่เราเห็นประโยชน์ที่เราจะได้ แล้วผู้จัดการกองทุนไทยเนี่ยครับก็มีอิสระที่บอกว่าเอ๊ะแต่ฉันชอบธีมเนี้ยฉันชอบไอเดียนี้หรือคิดว่าช่วงนี้อะไรมันกำลังจะมา ผู้จัดการกองทุนไทยของบัวหลวงเอง เราสามารถเพิ่มหุ้นเป็นตัวตัวนะครับ ชอบหุ้นตัวไหน เราชอบอะไรเราสามารถซื้อเพิ่ม weight เข้าไปได้ เป็นอิสระของเราเป็นต้นนะครับทำให้ตัว B จีน EQ เนี่ยมี performance ที่ดีนะครับ แล้วก็มีเรื่องของการบริหารความเสี่ยงในการจัดการการดูแลที่เรียกว่า ดีเลยล่ะ เรียกว่าแบบน่าจะเป็นที่ประทับใจของนักลงทุนนะครับ แล้วก็ผลประกอบการที่ผ่านมาก็อยู่ในเกณฑ์ดี สามารถจ่ายปันผลได้อย่างสม่ำเสมอครับ
ค่ะต้องขอบคุณพี่เสกมากเลยนะคะวันนี้มาไขข้อข้องใจครบถ้วนเลยนะคะสำหรับนักลงทุนที่สนใจนะคะจะลงทุนในกองทุนต่างประเทศนะคะกับกองทุนบัวหลวงก็สามารถเข้าไปติดต่อได้ที่สาขาธนาคารกรุงเทพนะคะรวมไปถึงตัวแทนจำหน่ายที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ด้วยค่ะ